ดวงชะตานะคะประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะคำทำนายจากการ์ด Jitdermtae นะคะคุณได้ข้อความว่าไม่มั่นใจค่ะหมายถึงเรื่องของการงานในวันนี้จะมีความกังวลใจอะไรบางอย่างกับโอกาสที่ได้รับหรือไม่สบายใจอะไรบางอย่างกับการกระทำหรือไม่มั่นใจกับการกระทำต่างๆหรือโอกาสที่มีเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชัดเจนเปิดใจแล้วก็เชื่อมั่นตนเองกับทุกโอกาสนะคะแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถให้เต็มที่ในเรื่องของการงานในวันนี้นะคะการเงินก็เช่นกันค่ะการเงินยังมีความกังวลใจในเรื่องของรายจ่ายที่มีเข้ามาแต่รายรับก็ยังไม่สมดุลก็ขอบริหารจัดการเรื่องการเงินดีๆนะคะอะไรที่ไม่จำเป็นต้องตัดรายจ่ายออกไปก่อนนะคะรอบคอบเรื่องการใช้จ่ายค่ะความรักคนมีคู่ค่ะเป็นวันหนึ่งที่แบบต้องการเปิดใจคุยกันแต่บางแต่บางครั้งก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆพูดค่อยๆเจรจาค่อยๆทำความเข้าใจรีบปรับความเข้าใจนะคะจะทำให้ทิศทางความสัมพันธ์ค่อยๆดีขึ้นได้คนโสดยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ในเรื่องการเปิดใจรับใครเข้ามาก็ยังไม่ต้องรีบนะคะในเรื่องของความรักในวันนี้ค่ะ